สวัสดีครับคุณบอยร้อยเรื่องวันนี้พาท่านมาชมมวยอีก ไฟหนึ่งครับซึ่งเป็นการชกของนักชกจากประเทศไทยครับนี่กำลังไหว้ครูอย่าง นะครับนี่อ่อนช้อยสวยงามทีเดียวครับนี่โฉมหน้านักชกจากประเทศไทย หยกเพชร เพชรเกษม นะครับถ้านะครับแฟนๆมวยจากประเทศไทยที่ นะครับชมทางจอตู้จอแก้วนะครับก็จะรู้จักเขาเป็นคนดีครับ นี่หยกเพชร เพชรเกษมครับอดีตก็ นะครับนี่เจ้าของเข็มขัดนะครับแชมป์สี่เส้นนะโอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดาครับนี่หยกเพชร เพชรเกษม นะครับทุกวันก็นะครับไม่ได้เข้ามาต่อยในเมืองกรุงแล้วนะครับก็หากิน นะครับหาต่อยแถวๆนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราครับนี่ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาเจอกับนักชกจากกัมพูชาครับโอ้โห รายนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่นักชกจากประเทศกัมพูชารายนี้ครับ ทน จันตะโอ้โห ทนจันตะนี่ก็เป็นนักชกจากกัมพูชาครับอีกรายหนึ่งที่เดินทางมาชกในประเทศไทยบ่อยเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยไฟนะโอ้โหนี่ เคยซัดกับนักชกจากประเทศไทยนี่หลายคนทีเดียวนะครับโอ้โหทนจันตัก นะครับพิกัดน้ำหนักหกสิบห้ากิโลนี่โอ้โหนักชกจากประเทศไทยเยอะเหลือเกินนะฮะ ก็นะครับก็เข้ามาชกที่ไทยไฟนะครับอืมเป็น กติกาคาดเชือกนะครับในประเทศไทยแต่ก็ นะครับแพ้ให้กับ นักชกจากประเทศไทย นะครับซึ่งศึกครั้งนี้ก็เป็นนะครับศึกไอ้มดแดงนะครับ จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา คัมพูเดียหรือเขมรดีๆนี่เองเลยเหรอครับ เด็กวุ้นเส้นรายนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ทนจันตะ
มวยก็ติดต่อแล้วบอกว่า
โอ้ถือว่าฝีไม้ลายมือครับ
ผมไม่สามารถมาชกให้เราได้
ไม่ธรรมดาครับสถิติการชกของทนจันตะนี่
ก็ต้องขออภัยนะครับ
ชกมาหนึ่งร้อยสิบสองครั้งนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาทีเดียวครับ ชนะแปดสิบนะ
อย่างที่อาจารย์ประวิตรบรรจงได้ชี้แจง
แพ้ยี่สิบโอ้โห เสมอสามแล้วก็นี่ชนะน็อกคู่ต่อสู้ถึงสามสิบสี่ครั้งนะครับนี่สำหรับฝ่ายแดงครับนี่เจ้าถิ่นนะครับทนจันตะ การชกครั้งนี้ก็พิกัดน้ำหนักตัวอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลกรัม หรือหกสิบห้ากิโลกรัมนะครับก็ อายุของทนจันตะนี่ยี่สิบห้านะอายุกำลังโอ้โหนี่เข้าวัยเบญจเพสพอดีนะครับ น้ำหนักก็หกสิบห้ากิโลกรัมครับอือ วันนี้ทนจันตะก็โอ้โหนี่เจอกับประเภทว่านักชกที่ แต่ก่อนนี่ก็รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับถือว่าเป็น ตัวเอกเพชรเจ็ดสีเลยครับนี่รายนี้ครับนี่หยกเพชรเพชรเกษม หยกเพชรเป็นนักชกจาก อำเภอโพนทองครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะ อายุนะครับที่เดินทางไปชกเมื่อคราวนั้นก็ยี่สิบเก้าปีนะครับ ปัจจุบันก็น่าจะนะฮะเลยเลขสามไปแล้วนะครับอืม หยกเพชรนะครับสถิติการชกก็หนึ่งร้อยห้าครั้งนะครับนี่สถิติที่จดไว้ครับแต่ว่าอาจจะเยอะกว่านั้นนะ ชนะเจ็ดสิบหกนะครับนี่ชนะนกสามสิบนะครับแพ้ยี่สิบสี่เสมอห้านะครับอืม นะชื่อจริงก็ธนพลนะครับเพชรเกษม เรียกได้ว่า โอ้โห เขียวลากดินทั้งคู่เลยครับนี่ไฟนี้โอ้โหอีกคนก็ไม่ธรรมดาครับอืม ชกกับนักมวยไทยนี่โอ้โหหลายรายทีเดียวครับนี่ทนจันตะอืม ทนจันตะมินมาจากกำปงชนังนะโอ้โหกำปงชนังนะก็ เข้าไปลึกหน่อยนะครับ นะครับรายการนี้ก็จัดขึ้นที่กรุงพนมเปญเลยนะครับเพื่อน ก็ถือว่าเดินทางไปนะฮะไกลทีเดียวนะครับก็เข้าไปทาง ช่องจอมนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่โอ้โหนี่หมัดเคลี้ยงไฟโอ้โห เป็นหมัดที่กำลังได้รับความนิยมนะครับตอนนี้ครับ ตะแคงตัวแล้วก็ต่อยเคลี้ยงเข้าไปนะครับโอ้โหทิ้งทั้งบ่าทั้งไหล่นะครับนี่ สุริยันเล็กนี่ชอบใช้ครับหมัดนี้อ่ะยกที่หนึ่งครับอืม ยกที่หนึ่งก็เดินทางมานะฮะนี่ก็ไปปลายยกที่หนึ่งแล้วครับก็ต่างคนก็ต่าง ครับยังไม่ออกอาวุธอะไรมากมายนะ ถือว่าฝีไม้ลายมือทั้งคู่ก็ ไม่ธรรมดาครับดูการยืนนะครับ นี่ซัดกันกลางเวทีนะครับนี่มือนะครับวัดระยะนะครับ อาวุธที่ออกก็จริงๆนะครับโอ้โหไม่มีเปาะแปะนะโอ้หมดยกที่หนึ่งครับ นะครับมาตึกที่ปิ้วนะก็ นะครับประเทศเขมรก็จะใช้เป็นน้ำหนึ่งน้ำสองนะครับนี่ มาตึกที่มุย นี่ก็ตึกที่ปีก็น้ำสองแล้วครับในยกที่สองนะครับเริ่มขึ้นแล้วครับ จันตะก็ นะครับเดินหน้าครับนี่หยกเพชรก็ได้ลูกถีบนะครับ ถีบนะครับว่ายังหยกเพชรนี่ซ้ายทั้งแถบนะโอ้เรียกได้ว่า มีแข้งซ้ายนะครับนี่เข่าซ้ายหมัดซ้ายที่โอ้โหเรียกได้ว่า ได้ต่อยจังๆนี่นะครับนี่ส่งคู่ต่อสู้เข้าไปหลับเข้าไปนอนหลายรายนะครับอืม โอ้แต่ว่าโอ้โหทนจันตานี่เอาไม้หน้าสาม ฟาดหัวหรือจะสลบหรือเปล่าครับนี่โอ้โหทนนะมากเลยนะ ทนสมชื่อนะครับอืม หยกเพชรวันนี้ก็การต่อยวันนี้ก็สบายๆครับไม่ถึงก็เครียดเท่าไหร่ครับดูการออกอาวุธนะครับแล้วก็ เพราะว่าเราจะเรียกได้ว่าการชกบนเวทีนี่ นะครับนี่ยาวนานเหลือเกินแล้วก็นะเป็นชินกับเวทีนะครับนี่ไม่มีตกอกตกใจครับโอ้โหนี่หยกเพชร เจ้าของเข็มขัดสี่เส้นนะโอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนักชกจากไทย โอ้โหนี่ศอกซ้ายครับโอ้โหเกือบแล้วครับทน โอ้โหเดินมาให้ฟันศอกเล่นๆอย่างนี้ก็ เกือบครับเกือบ นะครับนี่ให้อะไรมานะผมให้คืนครับทน เรียกได้ว่าไม่มีโกงครับโอ้โหนี่ต่อยขวามาผมต่อยซ้ายครับนี่นี่ต่อยซ้ายเวียงครับ โอ้โหต่อยแม่นๆนะครับนี่เพชรเกษม โอ้โหนี่ทนนะครับต่อยเป้าใหญ่ครับโอ้โห ถีบขวานิดนึงต่อยซ้ายต่อยขวาครับ โอ้โหนี่ต่อยซ้ายไปเต็มหน้าท้องครับนี่โอ้โหทนเวียงมัดโอ้โห คร่อมไปครับอืม ว่ายังไงครับนี่หยกเพชรนะครับยกสองก็ยังออมแรงไว้นะเพราะว่าโอ้โหนี่ชกกันกติกากุนขแมร์นะครับอืม ชกกันห้ายกครับนี่ชกสามพักสองนะครับกติกากุนขแมร์ครับแม่ไม้ มวยไทยนะใช้ได้เต็มรูปแบบครับมันจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกครับ นี่จับทุ่มก็ได้นะ ยกที่สองครับโอ้โหนี่เน้นหมัดนะครับตกเตะขวาทีนึงครับโอ้โหขึ้นก้านคอครับนี่หยกเพชรแล้วก็ศอกขวาครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะนี่โอ้โหนี่ครับ เดินมาต่อยเล่นๆไม่ได้นะครับนี่โดน ดักฟันศอกเข้าไปนี่โอ้โหนี่หน้าแหก อันตรายนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหนี่ พิษสงรอบด้านเลยนะ หยกเพชรเพชรเกษมนะครับนี่ว่าดี นะครับนี่แชมป์สี่เส้นนะไม่ธรรมดานะ โอ้มันจะเป็นแชมป์เจ็ดสีนะครับแล้วก็แชมป์ที่ระดำเนิน โอ้โห รายนี้นี่ไม่ธรรมดาครับไม่มีตกใจนะโอ้โหดู การยืนโอ้หมดยกที่สองครับอือ ความมันจะบังเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ตอนนี้ โอ้เรียกได้ว่าความมันเริ่ม คลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตึกที่เบยฮะยกที่สามสายกันเลยครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับนี่ ทนจะตะเดินเข้าไปเสียบซ้ายครับนี่ยกสามเน้นที่ อาวุธเข่าครับโอ้โหเสียบขวาครับ เสียบซ้ายครับทน เสียบขวาครับโอ้โหเพชรเกษมนะครับนี่ยกเพชรไม่มีให้ กินฟรีครับให้อะไรมาเสียบขวาครับโอ้โหทนเสียบซ้ายครับ ทนเสียบซ้ายครับหยกเพชรว่ายังไงเสียบขวาขึ้น โอ้โห เสียบซ้ายครับโอ้โหนี่เป็น เสียบซ้ายครับโอ้โหหยกเพชรก็ไม่มียอมนะครับนี่ แต่ว่าลูกขยันนี่ได้ทนจันตานะโอ้โหขยันเดินหนักด้วยครับแต่ว่า หยกเพชรมีเถียงตลอดครับ ก็ แลกกันอย่างนี้ก็ต้องดูว่าใครฟิตมาดีนะใครซ้อมมันแน่นกว่าครับอื โอ้โหนี่โอ้โหลูกนี้ครับทนครับดีโดน เต็มเต็มครับโอ้โหเสียบซ้ายคืนครับ อืมเล่นวงในครับนี่ยกที่สามนี่เน้นวงในกันเป็นโอ้โห
ติดต่อแล้วเขาก็ไม่ปิดรายการเขาไม่สามารถ
ยังคงเดินเข้าหาครับนี่ทนจัตตะครับดักแทงเข้าไปครับลูกนี้หยกเพชรเสียบขวาครับโอ้โหนี่ทนแทงซ้ายแทงขวาคืนครับหยกเพชร
คิดว่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็
ตีขวา ตีซ้ายครับโอ้โหทนคืนทนได้สองเม็ดครับ
ตรงได้ชี้แจง
สามเม็ดโอ้โหหยกเพชรไปแล้วครับแทงด้วยขวาโลกนี้โอ้โห งดงามทีเดียวครับอืม เสียบซ้ายครับหยกเพชรโอ้โหเสียบขวาครับนี่ทนก็โอ้โหนี่ยัดไส้ครับอืม เรียกได้ว่างามๆกันเพราะว่าดูว่านะครับใครจะ โดนอาวุธเข้าไปแล้วจะมีอาการนะครับนี่น่าจะวัดกันที่อาการนะครับโอ้โห ไม่มีอ่อนไม่มียอมกันนะครับนี่ให้อะไรมาคืนกันทั้งหมดครับโอ้โห ยกที่สามนี่เล่นวงในกันโอ้โหลูกนี้ครับนี่ จับได้เปรียบครับทนแต่ว่าโอ้โหนี่โดนลูกกันครับนี่ใช้มือ ไม่ธรรมดาครับนี่หยกเพชรโอ้โหเวทีเมืองกรุงที่ว่าอืม โอ้โหนี่เข่าซ้ายเข่าขวาครับทนครับหยกเพชรโอ้โหนี่บิดเหลี่ยมเข้าไปครับลูกนี้ ไม่มีตกใจครับหยกเพชรโอ้โหหยกเพชรเดินเข้าหาแล้วครับอือโอ้โหเสียบขวาลูกนี้ครับโอ้โห เสียบขวาทีนึงครับนี่หยกเพชร ทนก็ไม่ยอมครับนี่คืนครับลูกนี้โอ้โหเสียบขวาแล้วครับโอ้โหได้เหลี่ยมครับอือ งดงามครับมันได้เหลี่ยมครับหยกเพชรจับทุ่มเข้าไปครับโอ้โห กรรมการไม่เตือนครับไม่ผิดกติกาคุณเขมรนะอย่างนี้อือ เขมรนี่ชอบทุ่มอยู่แล้วครับโอ้โห เดินเข้าหาอีกเช่นเดิมครับทนจะตะนี่ต่อยซ้ายครับต่อยขวาครับโอ้โหหยกเพชรเตะขวาคืนครับอือ แลกกันมันทีเดียวครับนี่หมดยกที่สามครับมัตเตอร์ที่เบยโอ้โห ไม่เป็นการเสียเวลาครับยกที่สี่ มาแล้วครับยกที่สี่ มาดูว่ายกที่สี่ครับจะทำอะไรครับโอ้โหเปิดหัวมายกที่สี่ครับนี่ดักเสียบขวาเสียบซ้ายครับทน ทนในสามเมตรครับแต่ว่าโอ้โหนี่เจอเหลี่ยมลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับกรรมการบอกกลางเวทีกลางเวที โอ้โหนี่หยกเพชรเดินบ้างครับนี่ล็อกคอได้แล้วครับนี่ เสียบขวานะครับ ทนหยกเพชรขวาครับโอ้โหนี่อืม เรียกได้ว่าเน้นกันที่วงในนะโอ้โห ดูว่าใครจะซ้อมถึงใครจะฟิตถึงนะครับนี่ใครจะเล่นกล้ามท้องได้ดีกว่ากันครับอืม ทนก็ไม่ธรรมดานะครับก็บอกแล้วว่าโอ้โหนี่สติการชกร้อยกว่าไฟครับนี่ นักชกไทยนี่แกเจอมาเยอะแล้วครับโอ้โห เข่าแต่ละเม็ดนะครับนี่มีเด้งตียัดไส้โอ้โห หกสิบห้ากิโลครับถือว่าใหญ่นะฮะ โอ้โหหยกเพชรโดนเยอะครับว่ายังไงได้คือคืนลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับคืนหมดเลยครับเสียบขวาอีกทีหนึ่งครับ ทนได้แต่เปาะแปะเปาะแปะครับโอ้โหแต่ว่าน้ำหนักการออกอาวุธนะครับ หยกเพชรใส่ทีหนึ่งครับนี่โอ้โห พุงแทบแตกแล้ว เสียบไม่โอ้โหนี่เสียบขวาครับโอ้โหหยกเพชรงามเหลือเกินครับนี่เสียบขวาทีหนึ่งครับนี่ทนคืนมาได้ หยกเพชรเนี่ยบิดไม่ลงแล้วครับ ยกที่สี่ครับก็โอ้โหเสียบขวาลงนี่ครับโอ้โหได้เหลี่ยมครับสวยงามทีเดียวครับ แต่มวยกัมพูชาก็ไม่ค่อยจะมีเหลี่ยมนะครับเพราะว่าประเภทมวยไร้สมองไว้อย่างนั้น ใช้กำลังเข้าสู้แล้วครับ หยกเพชรเตะขวาครับลูกนี้โอ้โห หยกเพชรจับได้แล้วว่ายังไงนี่เสียบขวาครับโอ้โหลูกนี้นี่เป็นเข่าลอยนะอืม
ติดรายการเขาไม่สามารถมาชกกับเราได้
โอ้โหนี่แลกเข่ากันโอ้โหสุดมันแล้วครับในยกที่สี่ กรรมการนี่สั่งชกอย่างเดียวครับอืมเตะขวาครับลูกนี้ครับสวยเหลือเกิน
อย่างที่
หยกเพชรต่อยขวาเข้าไปครับโอ้โหทนเถียงตลอดเหมือนกันครับ นี่หยกเพชรเริ่มโยกแล้วครับอืมปลายยกสี่ครับก็ ถอยมาผ่อนครับลูกนี้หักเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้เอาน้ำหนักตัวทิ้งลงไปครับ เหนื่อยครับอย่างนี้อืม เริ่มลุกเช้าแล้วครับนี่ทนจันตะครับโอ้ลุกขึ้นมาก็เดินครับนี่ต่อยซ้ายต่อยขวาครับ เตะซ้ายนะครับนี่พลาดเป้าครับโอ้โห ตรงนี้ก็โดนจับแล้วทุ่มลงครับอืม เรียกได้ว่านะครับปลายยกที่สี่ก็ ทนจันตะนี่เริ่มที่ จะออกทะเลแล้วครับอืม เรียกได้ว่าโอ้โหนี่ยังแข็งแรงนะครับสำหรับหยกเพชรเพชรเกษมครับอืม นะครับไฟนี้ก่อนชกนี่ให้สัมภาษณ์ว่าซ้อมมาดีมากครับโอ้โหโดยนี่นี่ล้มไม่เป็นท่าเลยครับในยกที่สี่ครับนี่ทนจันตะ ล้มอยู่ข้างล่างครับแล้วก็โอ้ยหมดยกพอดีครับนี่โอ้โหช่วยพยุงขึ้นนะครับอืม สงสารคู่ชกนะครับว่าอย่างนั้น อ่ะตึกที่ปรามนะครับในยกที่ห้าจะเริ่มขึ้นแล้วครับ มาดูซิว่านะครับฝั่งพี่เลี้ยงทนจันตะนี่จะแก้เกมมาด้วยอะไรครับโอ้โห นะครับตอนหมดยกนี้ นะครับพี่เลี้ยงฝั่งแดงนะบอกว่าให้เดินต่อยนะครับนี่ให้เน้นใช้ศอกนะครับกะว่าจะปลิด จะเก็บหยกเพชรยกที่ห้านะครับด้วยอาวุธศอกครับจะได้ศอกหรือเปล่าครับจะเข้าถึงตัวหรือเปล่าครับนี่ โดนลูกถีบนะครับนี่จุกจิกนะลูกถีบนี่ ถีบไปถีบมานี่ถีบหน้าท้องมีโอกาสจุกได้ครับตรงนี้เอาไว้โอ้โหนี่ไม่ซ้ำครับดีมากเลยครับอื น้ำใจนักกีฬานะฮะ ถีบขวาไปครับนี่หยกเพชร โอ้โหลูกนี้ครับทนนี้เวียงไม่ไปแล้วครับโอ้ยกที่ห้าก็ต่อยกันมาห้ายกนี่ก็ สี่ยกที่ผ่านมาก็นี่ใส่กันอย่างแบบเต็มๆนะครับ โอ้เรียกได้ว่ายังมีลายครับโอ้โหไอเสือเก่ายังมีลายครับนี่หยกเพชรเพชรเกษม โอ้โหนี่โอ้โห กระโดดเข่าลอยลูกนี้ครับโอ้โหงดงามเหลือเกินครับอืม ยกที่ห้าก็เริ่มออกมาคุมจังหวะคุมเกมแล้วครับนี่หยกเพชรโอ้โห นี่ใช้จังหวะการโยกครับแล้วก็ ล็อกนะครับเผาเวลาไปเลยครับนี่เสียบขวานะฮะ นะครับถอยแต่ว่าเตะขวาลูกนี้ครับอืมโอ้ โหทนเกือบฟาดก้านคอนะแต่ว่าอืม นะครับก็น่าจะสารภาพกันแล้วนะครับอืมก็เหลือเวลาอีกชั่วโมงอีกนาทีกว่าครับอืม ทนจันตะก็ถือว่าชกได้ดีนะครับนี่ไฟนี้แต่ว่า นะครับ ของเราซ้อมมาดีกว่าครับโอ้โหในหยกเพชร นะครับดูตามหน้าเสือดูตาม การออกอาวุธกลางเวทีแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับโอ้โหดักแทงลูกนี้ครับนี่งดงามเหลือเกินครับอือ เสียบทีหนึ่งก็โอ้โหสะเทือนเลยนะครับอือ เรียกได้ว่าหกสิบห้ากิโลนี่โอ้โหน้ำหนักนะครับนี่เสียบแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับโอ้โห เตะขวาครับลูกนี้ โอ้โหนี่ทนโอ้โหนี่วิ่งหาแล้วครับ เหวี่ยงไม่ไปแล้วครับลูกนี้โอ้โห นี่ครับนี่มือซ้ายโอ้โหจับเข่าขึ้นเลยครับอือหือ หยกเพชรนะฮะเก๋านะครับนี่โอ้โห หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วนะอือ จิบจิบครับแค่นี้โอ้นี่ล้มกันทั้งคู่นะครับก็ยังยิ้มได้ครับนี่ทนจันตะ นะครับนี่การกีฬาครับนี่แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาครับเนี่ยว่าที่สำคัญคือต้องมีสปิริตครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ ก็เดินทางมานะฮะจะถึงปลายยกที่ห้าแล้วนะครับ โอ้เรียบร้อยครับนี่มัดตึกจิปรามนะครับนี่หมดน้ำที่ห้าครับมาชมภาพช้าก่อนนะครับอืม ภาพช้าครับนี่ครับโอ้โหโดนต่อยขวาลงนี่ครับนี่ ถ้าซ้อมไม่ดีครับนี่ทนร่วงไปเล่นครับแต่ว่าโอ้โหนี่เวียงผิดนะครับนี่ ต่อยไม่โดนนะ คล่อมไปคล่อมมาครับโอ้โหนี่ครับเตะก้านคอครับนี่โดนเต็มบ้องหูครับโอ้โหนี่ยั่วโมโหเลย นี่ครับต่อยเต็มๆนะครับอืม เด็กก็ทนสมชื่อแล้วครับโอ้ยเสียบลูกนี้ครับแต่ว่า หยกเพชรนี่เก็บอาการได้ดีครับไม่มีอาการให้เห็นว่าเจ็บปวดแต่ว่าอืม เป็นโอ้โหเสียบลูกนี้ครับโอ้โหเสียบแต่ละเม็ดแต่ละดอก เข้าเต็มๆครับลูกนี้ว่ายังไงโอ้โห ก็นะครับเรียบร้อยครับมีปัญหาครับนี่ขอบคุณครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ